Okay.
Try one more time. Yeah.
Yeah.
Okay, now it's not so hot anymore. Nice, nice. You like this one hang down, huh?
Yeah.
I think uh, people not see. Okay. Walk back, yeah?
Yeah, walk back.
Okay.
Hi. Yeah. We back to center. ไปลูก
Alle schließen, huh? Yeah.
ค่ะ <chuckles> ถ่ายรอบหนึ่งแล้วค่ะบัดนี้โทรศัพท์มันร้อนร้อนแล้วมันก็ดับไปเลย เพิ่งเปิดได้ค่ะโทรศัพท์พลอยมาว่ามันสิล็อกอัตโนมัติเลยถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ร้อนโอ๊ยสาวสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลย นี่กับอ่าฮอดศาลหลักเมืองแล้วค่ะ อ่า พ่อกับลูก <chuckles> เพิ่งเปิดได้อีก <chuckles> อ้ายพ่อกับลูกย่างนำก้นกันก้อยๆไปเลยลูก <chuckles> ตอนนี้กำลังสิพากันย่างอ่ากลับคืนค่ะ เมื่อกี้ย่างมาตามถนนข้าวเหนียวบัดนี้ก็ยังสิย่างกลับคืนไปเซ็นทรัลค่ะ ต้นทางต้นทาง ไปหม้องเวทีใหญ่ <chuckles> บ่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดบ่เนาะค่ะเนาะ <chuckles> บ่บ่ได้ซื้อไมค์ค่ะซื้อเทื่อหนึ่งแล้วบัดนี้มันบ่ work ก็บ่ทันได้ซื้ออีกค่ะจ้าก็เลยบ่ทันได้มีไมค์ <chuckles>
Work, yeah?
Yeah, work, yeah. Yeah. Now work. <chuckles>
Good.
So hot when we film. อืมร้อนหลายโทรศัพท์ล็อกอ้า <laughs>
We have cold water. We need cold water too.
อ๋อ cool water.
<laughs>
<chuckles> <laughs> เอมม่าอย่าฉีดใส่หน้าคนนะลูกเด้อ สงกรานต์แรกของหนูค่ะ สงกรานต์ปีที่แล้วก็ซ้ำบ่ได้เล่นค่ะบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้กล้าพาออกมาเล่นอ๋อขอบคุณค่ะ <chuckles> คิดว่าบ่ทันได้ใหญ่พอพอสิได้มาย่างถนนข้าวเหนียวจั่งซี้แหมค่ะอาจารย์ ปีนี้ก็เลยว่าหกขวบแล้วผ่านมา ตลอดสายก็มีข้างๆทางก็มีร้านค้าเนาะค่ะเนาะจ้ะเป็นแนวเลยแนว ตลอดสายเลยจ้ะก็ขอบคุณทุกอ่าทุกกำลังใจทุกอ่าเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะที่ติดตามรับชมค่ะ <chuckles> ลืมคาวก็บ่แม่นลืมคาวดอกว่าแม่นก็เว้าอีสานแต่ใดเนาะค่ะเนาะจ้ะ <chuckles> เอฟ ซี ทุกคนน่าจะฟังหม่าม้าออกฮะอิหยังลูกไปอ๋อรถใหญ่รถใหญ่อ๋อรถใหญ่มาว้ายเออเพิ่นสิมาส่งน้ำมั้งเนี่ยโอ๊ยมือแม่ก็สั่นไปๆมาไปอยู่ใกล้ๆป๊าป๊าลูกอืมจ้ะตอนนี้ก็กำลังเดินกลับเซ็นทรัลค่ะ ประตูเมือง <chuckles> อืม
Wasser reinmachen.
ค่ะนายสิอีกสักพักค่ะจ้ะคนจั่งสิหลายแดดยังร้อนอยู่แต่ว่าแดดห้าโมงแล้วอาอย่าๆกันเถอะ <chuckles> สวัสดีค่ะ พี่ขอน้ำหน่อยนะคะ <chuckles> อาเอาน้ำกับพี่ลูกพี่น่ารักมากเลยไปมาไปคะคะ
น้ำน้อยเหลือ
อ๋อน้ำเหลืออยู่จ้ะจ้ะ
แป้งน้อยยังติดบ่แป้งน้อย
อายะ จ้ะติดอยู่ติดอยู่สวยมากเลยลูกไปนะอาเอมมาฉีด เอฟ ซี หน่อยลูก จ้าขอบคุณเพื่อนๆสองร้อยสิบห้าคนนะคะ <chuckles> <laughs> โอ๊ยย้านมันดับอีกค่ะ อากาศร้อนแรงอากาศร้อนมากร้อนมากค่ะ ขนาดคนน้อยเปียกเบิดมื้อเล่นแต่มื้อเช้านี้ แต่ว่าหั้นบ่ได้ถ่ายขี่มอไซค์เล่นเลาะๆบ้านจ้ะนี่จนสิค่ำแล้วร้อนหลาย อืม <chuckles>
Yo แอบไปกดไลค์ใน story เธอฉันดูดีและฉัน girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมออกกับคนนี้
เออ เนี่ยค่ะ คนเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มอ่อนแล้ว
ตรงไทยไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเธอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly โอ้แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง
อาเต้นแล้ว เต้นแล้วเออ
ยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเอาคนหนุ่ม
Without picture, you know, black color.
อา Yeah.
I think you better start a new screen. Stream. This not the right number. I think it's show from before, you know. I know new start twenty-five now.
New life yeah.
Yeah.
เราโน่นโน่นโน่นเขาอยากได้น้ำ
You send them on me only. <laughs>
<laughs> ดับอีกแล้วค่ะ ดับอีกแล้ว อากาศร้อนหลาย
Don't worry, now it not matter anymore. I not get right anymore anyway.
No, I said the phone, you know. I just tell them, yeah, it's the phone off again because it's hot.
Uh, yeah. I want you to tell them in the camera one second.
No, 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 I tell, I tell already.
Not shy, not shy.
Okay.
Come on. My strong lady. Come on.
They they uh they hear me นะ
Oh, yeah, yeah. Okay. Only girls, no?
Yeah, only girl. <chuckles> พอดีเพิ่นพ้อหมู่อยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ <chuckles> จ้ะ ค่ะ อืม นี่ค่ะ แม่เพิ่นมาขายของอยู่นี่จ้า มีข้าวผัดเป็นไข่ข้าวไข่เจียว เอ้า ไปแล้ว <laughs>
And buy some water with them.
Yeah.
Can wait a little bit. We don't have to hold it now, Joe.
อ่า Can buy can buy
Okay. I,
ค่ะ Emma pay water with them too.
yeah. <laughs> I mean, can wait a little bit.
I tell them.
Wait, wait five minutes, yeah.
โอเค โอเค
Okay. Okay.
อันนี้ก็เป็นทางรถไฟ บ่แม่นรถไฟฟ้าเด้อค่ะ รถไฟธรรมดาเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นทาง อ่า สะพานลอยทาง อั่น สิว่าจั่งใดล่ะ จ้าเนาะ มันจั่งสิบ่มีไม้กั้น จั่งรถจั่งบ่ได้ติดเนาะค่ะเนาะ แพลนของเพิ่น <chuckles>
Finish. <laughs>
<chuckles>
Oh, voilà.
คนเริ่มหลายแล้ว คนเริ่มหลายแล้ว คะ สงกรานต์ปีแรกค่ะ ตอนนั้นก็น้อย ๆ อยู่ ทั้งมาติดโควิดค่ะ บัดนี้ปีที่แล้วก็ ก็บ่ได้พากันเล่นคักปานใด <chuckles> ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ บ่ทันได้กล้าพาลูกออกมาเล่น <chuckles> ปีนี้ก็เลยหกขวบแล้วก็เลย เออ ปล่อยเพิ่น <chuckles> แม่เปียกคักแล้ว
One second in the camera, huh? Video love.
แม่ไป
Happy Songkran, we say happy Songkran and I turn it, okay? Only happy Songkran, okay? Just not think it's live. Just not think it's live. Later we get not that not the whole Thailand watching. <laughs> Only our F C.
อยู่ถนนข้าวเหนียวจ้า ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะที่รับชมค่ะ
Nicht Papa, nicht Papa, andere, andere.
I speak me. I speak myself first. I hold for me first.
I uh
Huh? Only five seconds. Say happy สงกรานต์, okay? And I turn it again, okay? And I speak no more. How many have?
um sixty-four.
Ah.